สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่จะเข้าสวนนะคะ ตัดแต่งสาวชะอมค่ะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราไม่แต่งสาวเขาเนี่ยเขาจะยอดเล็กจะไม่ออกยอดให้เรา วันนี้พี่ก็เลยต้องเข้าสวน แต่งสาวให้ชะอม ตัดแต่งกิ่งกับแต่งสาว คล้ายกันค่ะแต่ ไม่เหมือนกันถ้าแต่งสาว1ปีเราจะแต่งครั้งหนึ่งเนาะเหมือนที่พี่ทำคลิป เรื่อยๆให้เพื่อนๆดู แต่ถ้าตัดแต่งกิ่งเนี่ยตัดแต่งกิ่งไปเรื่อย แต่วันนี้พี่จะตัดถึงโคนเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ทำไง แล้วเดี๋ยวกิ่งที่พี่ตัดแล้ว พี่ก็จะไปปักชำทรายเนาะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ มีต้นชะอมอยู่แล้ว อยากจะชำเอง เดี๋ยวก็มาดูพี่เลยว่าพี่ทำยังไงเนาะ นี่ค่ะ วันนี้แดดร้อน <laughs> แดดร้อนมากเลยเดี๋ยวพี่ไปตัดแต่งก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาแต่งสาว ชะอมกัน เพื่อนๆเพื่อนๆเห็นชะอมพี่ไหม มันอยู่ระดับนี้นะ แต่ว่าการแตกยอดมันไม่ดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า1ปีเราจะต้องแต่งสาวให้เขาไงแล้วพี่ก็ยังไม่ได้แต่งสาวให้เขาเลยเนี่ยค่ะ ขนาดอยู่ระดับนี้นะ เราตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยเนาะให้มันอยู่ระดับนี้ แต่พอมาถึงหน้าหนาวเนี่ย ใบมันมีเหลือง ฉะนั้นเราต้องแต่งสาวให้เขาเลยค่ะ เราต้องตัดที่โคนเขาเลยค่ะ มันถึงจะแตกยอดใหญ่แล้วก็ออกยอดดีค่ะ แล้วยอดกิ่งไหนที่ ชะอมเนี่ยมันออกหมดนั่นแหละแต่เดี๋ยวกิ่งพันธุ์ไหนที่มองดูแล้วว่าแข็งแรงพี่ก็จะไปชำนะ ถ้ากิ่งไหนที่มองดูแล้วมันไม่แข็งแรงพี่ก็ไม่เอาไปนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเนาะพี่ทำคลิปมาหลายคลิปละ เนี่ยตรงข้อมัน มันจะออกรากตรงนี้เนาะ
วิธีการแต่งสาวเนี่ยค่ะเพื่อนๆ1ปีเราจะแต่ง1ครั้งนะคะ การแต่งสาวชะอมเนี่ยมันจะช่วยให้ยอดใหญ่ ยอดยาวค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แต่งสาวนะเพื่อนๆช่วงฤดูหนาวเนี่ย การแตกยอดเขาจะไม่ดี ใบของเขาที่เหลืองมันจะโรยโดยธรรมชาติแต่การแตกยอดออกมามันจะเป็นยอดเล็กนะคะเพื่อนๆ ชะอม1ปีจะแต่งสาวครั้งหนึ่งที่สวนพี่จะตัดถึงโคนเลย แต่เวลาที่มันออกยอดนะคะเพื่อนๆการเก็บเนี่ยมันก็จะคือ จะมีอาการปวดหลังสักหน่อยหนึ่งแต่ชะอมเนี่ยมันเป็นพืชที่โตเร็ว นะคะ1อาทิตย์เนี่ยพอเราตัดแต่ง สาวไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มแตกยอดให้เราแล้ว2อาทิตย์นี่คือเริ่มเก็บได้แล้วค่ะเพื่อนๆแล้ว พอเขาผลิตใบสักพักหนึ่ง ช่วงข้าม1เดือนนะคะยอดเขาจะยิ่งใหญ่และยาว นี่คือชะอมพันธุ์พื้นบ้านนะคะ ชะอมพันธุ์พื้นบ้านที่บ้านพี่ได้ ขยายพันธุ์เองมาเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ชะอมมีหลายสายพันธุ์นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจการเกษตรที่จะ ทำเกี่ยวกับชะอมเนี่ยพี่ขอแนะนำ ให้ศึกษาเพราะชะอมเนี่ยมีหลายสายพันธุ์อย่างเช่น ชะอมไร้หนามก็มีนะคะ ไร้หนามเนี่ยคือไม่มีกลิ่นของชะอมเลย ชะอมหนามน้อย ข้อหนามห่าง ชะอมยอดใหญ่หนามใหญ่ อันนั้นก็คือพันธุ์เกษตรก็มีค่ะเพื่อนๆพันธุ์เกษตรเนี่ยจะเป็นสีเขียวแต่ถ้าเป็นพันธุ์พื้นบ้านของพี่เนี่ยก็คือเขียวอ่อน การดูแลเนี่ยการปลูกพืชของชะอมเนี่ยนะเป็นพืชที่ ดูแลง่ายมากเพื่อนๆถ้าใครจะปลูกทิ้งไว้
คือกิ่งที่พี่ แต่งสาวเอาไว้เนาะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไป ชำใส่ทรายวันนี้ พอดีเดี๋ยวเราจะได้ให้เพื่อนๆดูด้วยวิธีที่เราไปชำใส่ทราย นี่ แต่งสาวชะอมค่ะวิธีแต่งสาวชะอม เอาให้ต่ำเลย ต่ำแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ เพื่อนนี่ค่ะ กิ่งที่พี่ ตัดมาเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ แช่น้ำยาเร่งรากพักหนึ่งที่ใส่ในกระ แบงค์เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะมัด แล้วก็ เราจะมาชำในทรายกันเดี๋ยวมาดูวิธีการของพี่กันเลยนี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะเอามามัดใส่ เราจะใช้กำเท่าไหร่ก็ได้10กิ่งหรือ20กิ่งก็ได้เนาะ แล้วก็เราก็จะเรียงให้มันเสมอกันเลยนะแล้วเราก็จะมาแช่น้ำยาเร่งรากสักพักหนึ่ง นะคะ เดี๋ยว เนี่ยแล้วเราก็เรียงโคนให้มันเสมอกันเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไป จิ้มใส่ทรายนะคะ จิ้มใส่ทราย
ประมาณ2 นิ้ว 2-3 นิ้วได้เลยค่ะ เพื่อนๆจิ้มลงไป เรียงให้มันเสมอกันเดี๋ยวข้อมันจะแตกตรงเนี้ยเพื่อนๆเห็นตามันไหม นี่ค่ะ ประมาณ10 กว่าวัน ชะอมเนี่ยมันจะแตกยอดก่อนนะ แล้วรากมันจะเดินทีหลังนะคะ เพื่อนๆรากมันจะเดินทีหลังนี่ทราย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอดีพี่ เดี๋ยวจอบคุยหน่อย ค่ะเราชำลงไปประมาณ3 นิ้วนะคะ เพื่อนๆเราจะกำ10 หรือ 20 ก็ได้เดี๋ยวรากมันจะเดินชะอมมันจะแตกยอดก่อนนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเรา มันก็จะมีรากเดิน ทีหลัง นะคะ ประมาณ10 กว่าวันเนี่ยรดน้ำเช้าเย็นเอาไว้ที่ลำไรแต่ช่วงนี้มันมีลม เนาะเข้าสู่ฤดูหนาว พี่ก็จะให้ คุมพลาสติกนะคะเพื่อนๆเราต้องคุมพลาสติกด้วยนะ นี่ค่ะ พี่จะทำให้เพื่อนๆดู พอดีมือเดียวเนาะ เพราะว่ากันลมหน่อยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าบ้านไหนอากาศเย็นเนี่ย ชะอมเนี่ยมันไม่ชอบอากาศเย็น แล้วเดี๋ยวมันจะได้แตกรากให้เราเร็วเนาะ ประมาณ10 กว่ารดน้ำเช้าเย็นแล้วเราก็เอานี้ปิดไว้ ปิดคลุมไว้นะคะ เพื่อนๆแล้ว10 กว่าวันเนี่ยมันก็จะแตกให้เรา มันเป็นวิธีนี่ทำแบบวิธีนี้นะคะ
นี่ค่ะ
เพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำกันดูเนาะ คลิปนี้พี่ก็กราบ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม
ลองไปทำดูเนาะถ้าใครมีกิ่งชะอมอยู่แล้วค่ะบ๊ายบาย